นี่หมอบไปแล้วแข่งกับคลิกก็ได้วะกู
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับผมก็หลังจากที่เราพาพี่หนุ่มไปจูนที่ร้าน SBK มาเนอะต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นพี่หนุ่มแก เตรียมการมาอย่างดีแล้วนะเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนไส้กรองตัดแคปทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือหัวเทียนนะเพื่อนพี่หนุ่มแกไปเปลี่ยนหัวเทียนอิริเดียมมาแล้วนะพร้อมที่จะจูนเลยแต่พอไปถึงร้าน SBK พี่หนุ่มแกแนะนำว่าถ้าอยากจะให้แรงม้าสูงๆก็อาจจะต้องเปลี่ยนจากหัวเทียนอิริเดียมเป็นหัวเทียนของ Brick นะซึ่งต้องบอกว่าหัวเทียนของ Brick เนี่ยเป็นหัวเทียนที่ใช้ในการแข่งนะ พี่หนุ่มไหนๆแกไปแล้วแกก็เลยจัดไปแล้วแกก็เลยถามผมว่าเฮ้ยเจมส์เนี่ยพี่เปลี่ยนเป็นหัวเทียน Brick แล้ว เจมส์จะเอาหัวเทียนอิริเดียมต่อไหมพี่เพิ่งใช้มาแค่วันเดียวเองนะเราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยพี่หนุ่มแกเพิ่งใช้มาได้แค่วันเดียวนะเพื่อน แกก็เลยขายให้เราในราคา 1,000 บาทนะเพราะว่าตอนแรกอะต้องบอกว่าแกซื้อมาในราคา 2,800 บาทแต่แกกลับขายให้เราในราคาแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ ขอขอบคุณพี่หนุ่มจากใจเลยนะครับที่มอบของดีๆให้กับน้องคนนี้เนาะ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเราก็เลยกะว่าเราจะไป เปลี่ยนจากหัวเทียนเดิมของเราเนี่ยต้องบอกว่าหัวเทียนเดิมเนี่ยมันเป็นหัวเทียนของโซนิกเนาะเราก็เลยจะไปเปลี่ยนเป็นหัวเทียนของอิริเดียมนะก็ต้องบอกว่าครั้งนี้มีพี่หนุ่มแล้วก็มีพี่เป้ไปเป็นเพื่อนกับเราเนาะ ก็ก่อนที่จะไปดูว่าเราเปลี่ยนหัวเทียนแล้วเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนจากหัวเทียนเดิมเป็นหัวเทียนอิริเดียมแล้วเนี่ย ปฏิกิริยาของรถการตอบสนองการจุดระเบิดของหรือการเผาไหม้อะไรต่างๆมันจะดีขึ้นไหมและ รอบมันจะมามากขึ้นไหม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า feeling ในการขับ ก่อนเปลี่ยนและหลังเปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ
พี่หัวเทียนอิริเดียมมันต่างจากเดิมไงนะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ หัวเทียนเดิมอ่ะ วัสดุอ่ะมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะนะ ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าอีเดียมอ่ะวัสดุมันก็จะดีกว่าการจุดระเบิดอะไรมันก็จะ ดีกว่าสมบูรณ์กว่าเผาไหม้ดีกว่า
อายุการใช้งานนานไหมพี่
อายุการใช้งานก็ยาวนานกว่าเขาเคลมไว้นะในเว็บ NGK อ่ะได้ถึง100,000 กิโลอ่ะ
แสนกิโล
ใช่
รถเสียหัวเทียนยังไม่เสียเลยนะ
อืม
ยิงผ่านกันยิง นี่ต้องรอบตัดครับรอบตัดรอบตัดรอบตัด โอ้โห ขอแค่ไฟอย่างเดียวพี่ไม่เอาควันไม่เอากลิ่น
โอ้โหตั้งแต่ออกจากร้านมานี่ไม่ขับไม่รอกันเลยนะลูกพี่ ก็ดีเหมือนกันอยากจะลองเทียนนะว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนหัวเทียนมาเนี่ยประสิทธิภาพอัตราการเร่งมันจะมากขึ้นแค่ไหนนะเพราะเมื่อกี้ช่างบอมบอกว่าอัตราการเร่งนี่มันมากขึ้น ค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวลองเลยดีกว่าไป ก็ความรู้สึกหลังจากที่เราเปลี่ยนมาเนอะเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มสตาร์ทรู้สึกว่าสตาร์ทเครื่องมันติดเร็วขึ้นในความรู้สึกส่วนตัวผมนะแล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยรู้สึกว่ามันตอบสนองดีขึ้นนะแล้วก็เนี่ยอย่างเวลาผมบิดอะรอบมันมามากขึ้นอะ รู้เลยว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนมาเนี่ยมัน เร็วขึ้นจริงๆอะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องบอกว่าหัวเทียนตัวนี้มันเป็นหัวเทียนอิริเดียมนะครับก็ถ้าใครสนใจก็หัวละ700 บาทนะเพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจก็แวะมาได้นะที่ร้านช่างบอมนะครับโฮมกาลาดเนอะ ก็ต้องบอกว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะ ก็ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ สำหรับคลิปหน้าเราจะทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อือหือ ชอบจริงๆเลยไฟยิงกันเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ้งปังปุ้งปัง